หาบ่ได้เลยลูกเอ้ย มันเฮียแล้วมีเห็น
ไม่ได้ต้องเอาตานั่งอยู่
มันเนอะนักแต่งจะล้ม <laughs> ทับมันต้น
อ่า เอ็ดอะไรจะให้มันเหีย
เกือบลอยน้ำไปลงแล้ว เกือบตกน้ำ เอามาหอนหายแล้วป้าไปหาเฮ็ดนะ
ไปหาเห็ด
ไปเก็บเห็ด
มาเออป้าซื้อมา
มีดดิ
อยู่หันละมีดเลย
มาหาอยู่หาเฮ็ดเอาหายห้อยมากิน
ยางตอนนี้คือวิลาไปพอ
หาตามทาง
นั่งดีนี่การทางนะลากไปมันยังนี่
บ้องนะ มันพายทางนี้
หอยบ่
หอยเกต มันหอยเกต เฮ้ยพอได้เฮ็ดได้เฮ็ดป่ะวะ พอว่าอยู่พุ่น ลายมาพอ โอ้ยตับตับต่อตับต่อ ฮะหากำลังน้อยบ่
บ้านเลยฮะ ตามมา
เอากระตาให้พ่อแน่ เอามากระตา
บ้านแล้วก็ ยังอะไร คนไหน อันโตกำลังเกิดก็มีนะ
อืมน่ะเน่าแล้วตุนมาอยู่นี่
เก็บเอาเด้อหอยก็เด้อ มีกินหน่วยใหญ่นี่หอย หอยมันจะเฮ็ด
เฮ้ยเห็ดตาบ <laughs> เท่าเวลาเอาว่าจำนี้กะ
เอาเอาเอา
ไปพอก่อน
อืมไปกระสอบมันก่อนมา
อืมมันอันนั้นมาแล้ว
อืมเก็บ
พอเจอฮอดปุ๊
โอ้โห
เอานะ เอานะเอามีดควักเอาหัน อืม
ครับเอาในก่อน
ใช่ละเอามีดมางัดดูเอาตัวหน่อยๆมันมา
เรื่องขอในเด้อ
โอ้ยหาให้ตาบก็ไม่ได้
โม่สัวลิ
ไป
หมกเด้
เสืออ้อน
เดี๋ยวลงป่าอยู่ผู้ใด
เสียงไหม เสียงไหม
เห็นเขา
เทียง เทียงเขาบ้างมาเด้ปะ ไปเราเบิ่งจะให้ตัวนั้นก่อน มีบ่มีมีไม้เดียวเลย
นี่อีพอเตะ
เอ้า
อู้ จะว่าเออกลิ่นหอมไม่ตาบนะ
มันมันอ่ะจะเนี่ยนี่มัน
อืม
อยู่นี่เพิ่นมีบ่ซะ
อีว่าตื่นอีพอไก่
โอ้เฒ่าเลยเนาะ
เอาอะ อีพอแล้วยังกลิ่นหอมไม่ตาบนะ โอนเอาเนี่ยโอน นี่โอนนี่โอน นี่นี่นี่ผู้หนาเท่าไหนผู้ เน่าละ ปอแต่เท่าไหนผู้โอนเอาเอากระตามาเอากระตามา เท่าเลยได้คนนี่ ปอแต่น่ะผู้ลามเท่าไหนผู้โอนเอ้ยผู้ ผู้ เก็บเก็บ เอาแตะดอกแทงมันเด้อดอกอ่อนปะ
เรา
เนาะอ๋อ
เรา
หาแตะดอกแข็งมัน
อืม
น่าไปเอาผ้านั้นไปนะพูนะแข็งนะดอกแข็ง แถวคุณนะ ห้าไปเอาไหมฮะ ดอกแข็งบ่ บ่แต่เห็ดตาบเทานะทุกคนเอ้ย เทาบนเลย นี่มีเพิ่มมาหามัน
งานทุกระดับระดับอันเนี้ย
เป็นแต่เสียดายเลย หามือเฮออัน
นะ
อืมมือหามือเฮอยาได้พอเขาจะเอามือบ้านมือเฮอยา
ดอกน้อยก็มีไหน
มีป่ะกระจูมันก็ มีดอกมัน เพาะอยู่แถวที่ดอก เท่าบนล่ะ ตัวหาก็อ้อสองอัน สองกระจู อ๋อนี่ เท่าบนล่ะ
แบบเอาอยู่
หมดแล้วบ่ท่าน หมด เป็นตาบ่นะไม่แต่อันเท่าๆ เบิ่งแถวนี้เลย มีมี่ พี่ซ่า
มาทางนี้ละ
ทางน้ำนี่นะ
ไว้ทางนานเลย
โก้โก้ แข้งหน้าไปทางเลย หกอะไร อือหือ
เออกระตาน้ำไหม
ตะกระจูมบ่นะ นี่เห็ดตาบนะป้า
โอ้อันดอกเผาทั้งหมดบ่นะ
อืม เคยแบบ
นี่ได้ดอกข้าวเขานะ
พอได้แต่ดอกจูมมันนี่
แบบเพิ่นได้ดอกอันกระจูมแล้วก็ลืมเห็นว่าแล้วดอกท่าดังวัดเลย
เอาไหมล่ะ อยู่ไหนพวกคนแน่เห็นแล้วผม ก็จะเข้าไปเอาตัวไหนมีหก
พ่อก็พ่อ
นี่ อยู่พี่อีกผู้ เอาหอนในผู้โม่
อืมหาอยู่นี่ก่อน
นั่นน่ะแล้วกระจูมัน
เอาไหม
เอาก็เอาเอาก็
มาแต่ตาบลายขนาดคนเอ้ย
ทำให้มาแน่
อยู่นี่กะ อยู่เสื้อมี
ลูกตาฮะ
ตัวนี้ งามอยู่ตัวนี้
นี่เนาะ
มันอยู่ผืนมันก็เอาบ่ได้แล้วลูกเอ้ย มันเฮียแล้วมีเห็น
ดูให้แหละตอนถ้าเอาตานั่งอยู่
จุดดูมันนะ มันเวลากินมันนี่หอยเลิฟ ลายอยู่ได้
อืม
ตัวจูมันก็ นั่นกะเขาไม่พอดว่าหาบีเห็นท่านอ้อบอกจะมันเท่าละ
อืม โอ้ยดอกงามมาเลย
เห็นบ่พ่อ ลายบ่
หาอะไรนี่อึดอยากคือละกองกับหูนี่ดิ
ขี้เด็ดว่าละกองกับหูนะก้อย น้ำนี่
อะไรมัน เน่ามันบาน
หืม
แต่ดอกนี่คืองามเลย
น่าอ่ะ
คือกันเนาะ
เพื่อกับว่ามันยังไม่ออกอยู่ดีนะ
ทางบ้านนี่ก็พอดีอยู่นี่
อือ ล้มมาละ อืมสิ
อืมเม็ดทิมแสน เฮ็ดให้เฮ็ดเละ
อืม มึงนุ้ยน่ะ จนจะเต็มกระยังละ
ตาตอนตา
อืมตาตา มากินป้า
ป้า
ข้าอยู่ป่าไม่ได้อยู่บ้าน
มาไว้
เงินละ
ตลาดน้ำนี่ด้วยค่ะ
เอ้ยลงน้ำมาเลยนะตื่นในหิน
ยายพระราชก้อนหินนั่นดิ
ตลาดก้อนหินไม่ได้ มาเอาไฮที่สองละ ไฮนี่ มาเอาแต่ ตัวเด้
ได้ได้ อย่าลายเลย
อือ
เป็นอะไร
พายนะ เพราะเป็นนะนี่ ฟังเอาหายกัน เหมือนอะไร เอาไปเอามาแต่งนะ เอามือเฮยา พอคอยซีมือบ้าน นี่แต่งกิ่งน้อย แต่งกิ่งน้อยน่ะลายเลย แต่งกิ่งน้อย โอ้
เดี๋ยวนะ
น่ะนั่นนั่นนี่นี่กับบุกลายนี่มาปืนหล่นอยู่นี่นะ อืมอืม
จริงๆเนาะ เอาให้ดูก่อน
อุ้ยน่ะแตงนี่ล่ะ อุ้ยนี่นี่อืมอันนั้นกัดแล้ว
เดี๋ยว
หนูกินแล้ว ตรงนี้ หนูกินแล้ว ฉันเนาะ นี่นี่มะเครื่องมีเอาด้านน้ำเครื่องเนาะ ไม่ได้มากินมันอ่ะจนหนาวทุกคนนะ อันนั้นก็มากินมันหนูหนูมากิน
น่ะมาแล้วมาเพิ่มลูก
กินแตงอยู่ไฮ มะเครื่องนั่นมีอ่าวมีมะเครื่องนะ
ตอนนั้นตอนนั้นแบบคือมีเอามาอย่าง
หมามาเนี่ยกำลังเครื่อง มีแต่มะกำลังเครื่องทั้งหมด อันนี้ก็เครื่อง ตัวนี้ก็เครื่องนะตัวนี้นะ ไม่มีตัวซุกเลย เขามาหาเอาแตงอยู่ไหก่อนนะ ปลาเต็มเมือง ไม่มีมะซุกเลยเห็นแต่มะเครื่องแล้วก็มะนาว
มาตอนนั้นทำนี่
แข็งเมื่อย แข็งเมื่อยทุกคนเลย
มาข้าวกับ
คือโดนมะซุก
มาข้าวกระชุกใหญ่
เออซุกไอ้มึงบีบมือนี่สามแม่นบอกมาซุก กูบีบกี่โมงเลย
หมอมนี่ได้เหมือนกัน
เอาบ่ เอากับบิด ปัก พอมันชุกแล้วบอนี่นะ เนี่ยควันมันยังไม่ตายซ้ำ อันนั้นมันยังไม่ตายซ้ำ ดูมึงท่านี้
โอ้ย
มาอูกก็มี
มาโอ้มาอย่าแกจะไปมาโอ้มาไหนน้อยนึง
อืม อุ้ย มาควันร้อน แต่ว่า เออเอาไปแล้วบ่ มาควันร้อนพระนี่หนาวไปพระนี่ยังไม่หนาวไป ฮะ
เอาว่ามันนี้นะ
เอาน้อยน้อยนี่อ้น นี่นี่คนนี้เด้ นี่ มาเครื่องเอาบ่พ่อ
มาเคิกอะ
อืม นี่นี่นี่ มาแตงนี่ อืม
อันนี้คือจะเพราะว่านั้นมันรอดละ เนี่ยนั้นมันตายละ
เสือสอบ จั่วลายได้ จะเลยหามือบีแพ้ ตัวนี้นะ อุ้ยควันร้อน มันเน่าละ ส่วนบีมี่เพิ่มมากินให้เนาะ นี่นี่ น่าตัวนั้นค่ะ
น่ะว่านี่ว่า
ตัวนี้เขาลังเครื่องมีเอา ตัวนี้ตัวนี้มันตัวนี้ ควันร้อนตัวนี้นั่นแตงควันร้อน มันเน่าละ อืมเน่าละนะอ่ะเน่าทาง นี่มีอันจับดีเลยว่าได้แตงควันร้อนกะมันหาควันร้อนแล้วกะมันจับดีเลย
อันขั้นร้อนอันใช้เนี่ยควันร้อนถึงแล้ว
แซ่บนะ มันแตงควันร้อนนะ
สูมานอนกับงานเดี๋ยวมาเบิกขั้นร้อนเนี่ย ตัวที่กันเด้อ
ควันร้อนนี่อี เฮ้ยมันแตะทั้งหลุมนี่เอาตัวนี้นะ ตัวนี้บอมเอารถ นี่ แซ่บที่ได้มาควันร้อนนะ มันแตะทั้งหลุมนี่แล้ว นี่ เห็นบ่
แซ่
เอ้ามันแตะได้แซ่บที่ไหน
ขั้นร้อน
มันมันหอมมาดิแตงนี่นะ แตงควันร้อนนะหอมที่ไหน
แค่
ไม่เลยนักแตงจะล้ม
ทำไม่ตก
ทับหนึ่งต้น นักแตงโหดนั่นแหละเอาแตงลาย ตัวนี้เด้มันตัวนี้ควันร้อน อืมตัวนี้นะ ควันร้อนแต่เลยสนะ หอมอะไรทุกคน แต่มัน มัน เป็นอะไร มันนอนนอนซี่มัน
แล้วจักหน่อยหิวนักเลยนะ
หอม หอมแตงนี่ เบิ่งมาเบิ่งแตง โอ้ เราก็มาหอดเพลงแล้วมัน นักขนาด เอาแตงเอา มันทับเดวแล้วมันเป็นทางนั้นนะ มือ
เลยอยู่นี่เด้อ
มือมือมือ ขึ้นรถ เออมันเพื่อได้หนังอันนี้ เพื่อนน มามามา
ไหนลงมาอีกมึงก็
เพื่อได้หนังก่อน โอ้ยเจ็บก้นเลย มาเอาแต่ง แล้วก็มาเฮ้แล้วก็มา โอ้ยตกขนาดมันแบบ นี่นี่อ่ะพอครับแบบนี้ ขับแม่แน่แน่แน่
เพื่อว่าเห็ดวายวายคือกันเนาะ
เป็นลอน
ยาน
ยาน วายวาย แต่ก็มาถึงก็รถ